สวัสดีครับ เจอช่างแก่วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เอาเนี่ยครับ ตาม ตามสั่ง <laughs> ครับผม อ่าก่อนนี้นะครับ ก็ทำมีดนะครับ มีดแบบ อ่ามีดโบวี่กับมีดกุลขานะครับ มีดโบวี่กับมีดกุลขาออกมาจำหน่ายนะครับ มันไม่ใช่ว่าทำออกมาจำหน่าย มันเป็นของค้างสต็อกนะครับคราวแล้วเนี่ย มีอยู่อย่างละสี่ห้าเล่มครับหกเจ็ดแปดเล่มแค่นั้นแหละ ครับ แล้วก็ทีนี้ว่า เอามาทดสอบทดลองนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ ก็เลยสั่งเข้ามาอีกนะผม ผมว่าผมจะ หยุดทำแล้วนะครับ พอดีมีออเดอร์เข้ามาอีกเยอะนะครับ ก็เลย ผลิตออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับนะ ก็มีครับเป็นโบวี่ติดติดทนทนนะครับ ก็ ใส่เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นตัวตัวมีดนะครับ ตัวมีดที่ว่ากำลังทำออกมายังไม่ได้ใส่ด้ามนะครับนะ เป็นแบบ full tang แบบนี้นะครับนะ เป็น full tang แบบนี้ครับ ด้ามเต็มเงี้ยครับ แล้วก็เราก็ใส่ ใส่เป็นด้ามประกับนะครับ ใส่เป็นด้ามประกับแบบนี้ครับ ใช้ไม้เรียกไม้สาทรนะครับนะใช้เป็นประกับอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ยังขายราคาเดิมนะครับ อันนี้จะสวยกว่า สวยกว่าไอ สวยกว่ารุ่นที่แล้วหน่อยนะครับนะ นี่มันจะหักลงมาเนี่ยสวยเลยเนี่ยครับนะ ก็ขายราคาเดิมนั่นแหละ ทีแรกว่าจะ ขึ้นราคาสักพันหนึ่งนะกลัวไม่มีคนซื้อ <laughs> ก็เลยจะขายให้มันหมดหมดไปนะครับนะก็ ก็ เป็นมีดดีครับนะ อ่าเป็นมีดชั้นดีแล้วครับนะ ก็อันแต่ว่ารุ่นนี้บอกก่อนนะครับ ไม่ใช่แบริ่งนะ ไม่ใช่แบริ่ง แต่เป็นเนี่ยครับเป็นแหนบไอเป็นแหนบไอ รถเบนซ์จอหนังนะครับรถรถลากไม้ซุงนะครับแหนบรถเบนซ์เนี่ยจะแข็งคมมากนะครับนะ เออเป็นเป็นเป็นแหนบรถ รถเบนซ์นะครับรถจอหนังนั่นแหละครับรถลากไม้ซุงออกจากป่านะครับ อันนี้ก็จะขายเท่ากันนะรุ่นนี้จะไม่ทำเป็น ฝักแอสลอนอย่างคราวแล้วนะครับ มันไม่สะดวกนะครับ ผมก็จะทำเป็นซองนะครับ เป็นซองหนังนะครับ หนังสองหนังสังเคราะห์นะครับ หนังสังเคราะห์นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ เนี่ยใส่รูดอะไรนะจริงๆจะมีเข็มขัดรัดนี่อีกทีทำไม่ทันนะครับ ก็ใส่เป๊กนะครับ อย่างนี้แล้วเนี่ยนะ ทนน้ำทนไฟ ทนน้ำแต่ไม่ทนไฟครับเอ่อใช้ใช้งานได้ดีก็แล้วกันนะครับนะ อ่าฝักไม้นี่อย่าอย่าถามถึงนะครับ รุ่นนี้ไม่ไม่ได้ไม่ทันได้ทำนะครับ ถ้าถ้าทำฝักไม้อีกเนี่ยก็มันจะบวกเข้าไปเยอะนะครับสี่ห้าร้อยไม่คุ้มนะครับ เอาไปจ้างคนอื่นทำผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็อย่าขายแบบนี้แหละนะมีซองเนี้ยนะนี่ทำเองได้อยู่นะครับ
นี่หนามากเลยนะครับเนี่ย
หนาครับเนี่ยหนานี่เลยหนาประมาณหกมิลเลยล่ะ หนาแล้วก็หนักนะ ฟันไม้ได้เลยแหละฟันไม้ชวบชวบชวบ ใช้เดินป่านะครับนะอันนี้คุ้มค่ามันเป็นมีด มีดหนาถึกทนนะครับถึกทนเถื่อนถูกนะ ถึกถึกทนทวน ถึกถึกทนทนเถื่อนเถื่อนถูกถูกนะ
รุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีร่องเลือดด้วยนะ
คอนเซปต์มัน อ่ามีมีร่องเลือดด้วยร่องเลือดก็ก็อย่างว่านะทำขึ้นมาเพื่อความ ดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนะครับนะก็มีไม่มากนะครับ อันนี้นะมีไม่มาก รุ่นละประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็มีแค่หกเล่มนะหูขานะครับ ก็หากคนที่สั่งจองมาแล้วก็จะเหลือกี่เล่มไม่รู้นะครับก็ สั่งมาฮะ <laughs> นะอันนี้ก็จะเหลืออันนี้ก็จะมีเป็นสิบเหมือนกันมีอยู่สิบสองเล่มเนี่ยนะ สิบสองเล่มถ้า ถ้าขายดีก็จะทำขึ้นมาอีกไม่ต้องกลัวนะครับนะสั่งเข้ามานะนะ หมดแล้วก็ทำอีกนะครับผมทำไม่ยากพวกนี้นะครับผม และอันนี้ก็คือดาบดาบพ่อทันนะครับดาบตาเต่านะครับ ดาบตาเต่าของสลา สลาบุญทันนะครับ อ่าเนี่ยครับสลาบุญทันพ่อทันนะนะครับ ก็จะ ช่วงนี้ครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะ ใกล้ปีใหม่ละใกล้สิ้นปีแล้วครับนะ ก็ ผู้ผู้คนอ่าคือพี่ๆที่ยังไม่ได้ ซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับนะทำงานเหนื่อยมาตลอดปีนะครับนะ ก็ ก็ซื้อของขวัญ ให้ตัวเองบ้างนะครับนะซื้อให้คนอื่นเยอะแยะแล้วนะครับ ก็ซื้อให้กับตัวเองบ้างนะครับทีนี้ช่างแกก็ไม่มีอะไร อ่าไม่มีอะไรให้นะครับนะปีใหม่ก็มีแต่คำอวยพรนะครับ แต่ว่าเป็นพ่อค้านะครับนะก็จะให้ จะให้ราคาพิเศษนะครับนะ ให้ราคาพิเศษกับ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ ในการซื้อ ดาบพ่อทันเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมก็ยังประกอบไม่เสร็จนะวันนี้ อ่าวันนี้วันนี้แฟนผมทำสีนะครับนะ ทำสีแบบโบราณนะครับนะ พวกนี้ก็ยังผมจะต้องเอามาตกแต่งอีก อีกหลายขั้นอีกหลายตอนอยู่นะครับแต่ว่าพร้อมขายละ มันก็ยังมีปลายต่างๆนะครับปลายบัวนะครับ ปลายบัวปลายไว้หัวตัดนะครับ เยอะแยะเลยครับนะผมจะลดให้นะฮะ เล่มละห้าร้อยบาทนะครับนะเล่มละห้าทุกเล่มนะลดห้าร้อยบาทนะครับ
อืมดีเลยดีเลย
อ่าใครใครจะซื้อก็ ใครอยากได้จริงๆก็โทรมานะครับ ช่างแกะนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ทุกเล่มเนี่ย จะลดให้เล่มละห้าร้อยบาทนะครับนะ มันจะมียี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกับสิบเก้านิ้วนะครับสิบเก้านิ้วก็ราคาลดหลั่นไปตาม
สิบเก้านิ้วนี้จะเป็นปลายบัวครับ
ไปตามนั้นครับ
ปลายบัว
ปลายบัวนะครับปลายบัวสิบเก้านิ้วนะงามเลยนะครับเห็นนะ
ครับ อืม
เนี่ยครับ ดาบก็ดาบ ดาบระดับปรมาจารย์นะครับ ปรมาจารย์นะครับนะ ถ้าใครมีดาบตาเต่าไว้ในครอบครองนะครับ ดาบอื่นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจละพอได้เลยนะครับนะ สุดยอดแห่งดาบก็คือดาบตาเต่านะครับ อีกหน่อยก็จะหายากไปเรื่อยๆนะครับนะ
มันจะมัดเชือกด้วยนะครับ
อันนี้ปลายไว้ค่ะ ปลายปลายไว้นะครับ ทุกเล่มนี่จะมีเชือกแบบนี้นะครับ เชือกรัดแบบนี้ อันนี้เป็นเชือกแบบโบราณนะครับนะ นะฮะเป็นเชือกถักถักด้วยมือนะครับนะ แม่ครูพ่อครูทั้งนั้นนะครับ ที่ที่ทำนะครับนะ นี่ครับทำดาบออกมาเนี่ยครับ งามเลยครับผม
นี้มีมี มีอยู่เล่มนึงมีดาบทรงหลวงด้วย
อ่ามีทรงหลวงก็ ทรงหลวงก็มี ทรงหลวงก็มีครับผม ที่จริงขายละหกพันนั่นนะทรงหลวงเนี่ยนะ แต่ว่าตามราคานะทรงหลวงนี่จะแพงหน่อยนะครับ จะแพงหน่อยมัน เพราะว่า original เขาก็บวกเข้าไปละห้าร้อยละนะ อาจจะมันแต่ว่ามันมีเล่มเดียวแค่นั้นทรงหลวงครับผม ก็ราคาก็ ขายปกติก็หกพันละนะเนี่ยนะ ก็จะลดไปตามนั้นแหละครับ แต่วันนี้เนี่ยที่ที่จะเอามาขายก็คือเนี่ยนะครับนะ เนี่ยครับ มีตังค์แล้วสิ้นเดือนนะ รีบเอาเลยนะครับพวกนี้ใช้งานจริงได้นะครับ ใช้งานจริงได้เป็นทำกับข้งกับข้าวฟันไม้นะ ฟันไม้เดินป่าได้ไงครับ อันนี้นะติดรถติดลาผมก็ใช้นะครับ มีสิบนิ้วเนี่ยผมใช้มาสิบกว่าปีแล้ว อยู่ในรถผมเนี่ยครับ ผมก็ใช้ แต่ว่าอยู่ในรถคันสีขาวนะครับนะคันสีดำนี่ ไม่ได้พกอาวุธ <laughs> ครับผม อันนี้ก็ กูขาก็งามนะครับ มีซองแบบเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่อินเด็กนะ อย่าเข้าใจผิดนะ เป็น เป็นไอเขาเรียกว่าหนังอ่าหนังสังเคราะห์นะครับนะ เป็นเป็นคล้ายๆ ลักษณะเหมือนคล้ายๆกระเบื้องยางนะครับนะ กระเบื้องยางเขาใช้ ปูใช้เนี่ยครับ ใช้กัน ใช้ปู รถปูอะไรนะครับนะ ก็ ดีเหมือนกันนะครับ ดีในระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลย ครับผมก็ ถ้าถ้าสนใจก็ทักไลน์มานะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โทรศัพท์ก็บอกเมื่อกี้นั่นแหละครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ไอ้ไอ้นี่งามนะครับเนี่ยนะ รุ่นนี้ทรงได้ได้งามมาก งามกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ อันนี้นะ งามเลยเนี่ย <laughs> ครับผม ก็เหมาะมือนะครับ อันนี้นะครับเหมาะมือนะราคาเท่ากันนั่นแหละแปดร้อยนะ พอละอันนี้แปดร้อยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะนะ เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อไปนี่ผมขอขึ้นราคานะครับนะ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่หกเล่มนะครับนะ มีหกเล่มแล้วก็อันนี้เป็น อ่าอันนี้ยังมีอยู่สิบสองเล่มนะครับนะครับผม ก็ เหลือแปดร้อยเหลือรุ่นสุดท้ายนะครับ ตามสัญญานะครับนะ เพราะว่ามันขายขายขายเอาเอาเอาทุนคืนนะครับนะ ให้พี่น้องพี่น้องช่าง อันนี้ครับทีมงานมีงานทำแค่นั้นแหละครับ ส่วนช่างแกะนี่ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรครับ อันนี้นะครับผมวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ